แจ้งผู้สูงอายุทั่วประเทศประจำวันนี้ ผู้สูงอายุที่มีพฤติกรรมดื่มน้ำน้อยกว่า แปด แก้วต่อวัน อาจจะส่งผลต่อสุขภาพนำมาสู่ภาวะการขาดน้ำได้ ร้ายแรงจนถึงขั้นหัวใจล้มเหลว และไตวายได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ และนี่ก็เป็นที่มาจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งอาการที่จะแสดงออกถึงภาวะการขาดน้ำในผู้สูงอายุ ก็คือชีพจรเต้นเร็วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ความดันโลหิตต่ำ ขณะเปลี่ยนท่าทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะ เป็นลมง่าย หมดสติ มีภาวะสับสน เยื่อบุปากแห้ง ความยืดหยุ่นของผิวหนังลดลงมาก แต่ว่ามีปริมาณปัสสาวะปกติ เพราะไตไม่สามารถที่จะเก็บกักน้ำได้ในภาวะการขาดน้ำ ทำให้ปริมาณปัสสาวะในระยะแรกของภาวะการขาดน้ำไม่ลดลง จนกระทั่งเข้าสู่ระยะสุดท้ายทำให้หัวใจล้มเหลวและไตวาย นอกจากนี้ภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุมักพบได้ง่าย ก็เนื่องมาจากมวลกล้ามเนื้อที่ลดลงทำให้น้ำในร่างกายของผู้สูงอายุลดลงไปด้วยนะครับ ซึ่งการตอบสนองต่อความกระหายน้ำลดลงทำให้ดื่มน้ำได้น้อยทำให้ร่างกายจึงไม่ได้น้ำชดเชย และประกอบกับในเรื่องของความเสื่อมของร่างกายก็อย่างเช่นการกลั้นปัสสาวะไม่ได้ เรื่องของสมองเสื่อมทำให้ดื่มน้ำได้น้อยลง และไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย นอกจากนี้ผู้สูงอายุกว่าร้อยละสี่สิบเป็นโรคเรื้อรังก็อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งต้องได้รับยาขับปัสสาวะทำให้น้ำในร่างกายน้อยลง ไปจนถึงปัญหาในเรื่องของช่องปากทำให้ไม่อยากกินอาหาร ปัญหาด้านสายตาทำให้มองไม่ชัดเจน ผู้สูงอายุจึงไม่อยากไปจัดหาน้ำดื่ม และที่สำคัญคือผู้สูงอายุที่มือสั่นหยิบจับหรือว่ากำไม่ได้ จะไม่สามารถที่จะดื่มน้ำได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งลูกหลานหรือว่าผู้ดูแลจึงควรที่จัดหาน้ำให้ท่านดื่มวันละแปดแก้ว รวมถึงกระตุ้นให้ท่านดื่มน้ำทุกชั่วโมง ควรที่จะมีการจัดหาแก้วที่มีหูจับหรือสะดวกในการใช้ หรือให้ดูดจากหลอด โดยที่วางแก้วน้ำไว้บนโต๊ะข้างเตียง ไม่ควรให้ผู้สูงอายุดื่มชา กาแฟ หรือว่าแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง เพราะจะยิ่งทำให้ร่างกายขาดน้ำ นอกจากนี้การป้องกันความเสี่ยงของผู้สูงอายุจากอากาศร้อนทำได้โดยการให้ผู้สูงอายุอยู่ในบ้านพัก อาคาร หรือสถานที่ที่มีเครื่องปรับอากาศ หรือหากไม่มีเครื่องปรับอากาศแนะนำให้ใช้พัดลม แต่การเปิดพัดลมนี้ก็ขอให้เปิดให้ห่างจากตัว อย่าหันพัดลมเป่าเข้าตัวโดยตรงนะครับ ให้เปิดพัดลมแบบส่าย เปิดหน้าต่าง เพื่อเป็นการระบายอากาศที่ร้อน หากว่าอากาศร้อนจัดควรที่จะหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน แต่ถ้าหากว่ามีความจำเป็น ควรที่จะสวมหมวก ใส่เสื้อแขนยาวที่มีสีอ่อน กางเกงขายาวหลวม มีน้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดี กางร่มเพื่อป้องกันแสงแดด และควรที่จะพกน้ำดื่มติดตัวตลอดเวลา นอกจากนี้ลูกหลานหรือว่าผู้ดูแลควรที่จะสังเกตอาการผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับความร้อน หากพบอาการก็อย่างเช่นตะคริว ผดผื่น คลื่นไส้ ปวดศีรษะ หรืออาการอ่อนเพลียก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือว่าพาไปพบแพทย์ทันทีนะครับ หรือโทรติดต่อสายด่วนเบอร์โทร หนึ่งหกหกเก้า ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลที่มาจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ที่ให้ความรู้ดีกับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ